พี่น้องขามาเบิ่งความใหญ่ความแน่นของหอยพี่น้องขานี่คือหอยแครงพี่น้องค่ะว้าวพี่น้องขา อยากให้เบิ่งนะคุณนะเนื้อเบิ่งเนี่ยประกบกันบ่ได้เลยพี่น้องขาสองฝาพี่น้องขาแบบเลิศเวอร์วังอลังการพี่น้องขา พี่น้องขาเยอะว้ายพี่น้องขามาต่อไปกับสิแม่นราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะพี่น้องค่ะ อ๋อยบูมนี้มันเลิศมาก แรดค่ะแรดค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปลายยายห้างซื้อผู้ซื้อคนพี่น้องค่ะพบกันอีกแล้วกับเจ๊ต๊อกแต๊กนะคะในช่วงกินแสบกินนัวกับเจ๊ต๊อกแต๊กพี่น้องค่ะ มือนี่ จัดมาให้ทีมงานและอีบูมี่อีบูมี่คือตากล้องนะคะต้องเมากับนางค่ะนางบอกว่าเจ๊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 เออ อยากกินหอยแครงใหญ่ๆอ่ะกูจัดมาให้มือนี้พี่น้องค่ะนะคะมือนี้ก็ สั่งสื่อนะคะพี่น้องค่ะหอยแครงมาจากขายส่งอาหารทะเลทั่วไทยพี่น้องบายฟิมมี่นะคะอยากมีเท่านึงนะคะพี่น้องค่ะสั่งสื่อมาจากในเพจพี่น้องค่ะขายส่งอาหารทะเลบายฟิมมี่พี่น้องค่ะตามที่อยู่นี้เลยจ้าอุ้ยบูมมันหนาแห้งอ่ะมันใหญ่แห้งว่ะใหญ่ก็หนาฉันบอบูมเธอเบิ่งเนี่ย
ใหญ่มาก
ฮะใหญ่มาก
แต่ยื่นมาดูใกล้
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะอาบแมนพี่น้องบริยุสุราษฎร์ด้วยนี่ตอนนี้อยู่คลองลำยมพี่น้องอุ้ยบูมมันแน่นมากอ่ะมันแน่นมากอ่ะแกเห็นปะ ฮะ
ๆใหญ่เวอร์
ใหญ่ปะ อ้าปากได้ไหมบูมห้าสี่สามสองหนึ่ง อุ้ยได้อยู่พี่น้องค่ะอ้าว กะสามารถกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องค่ะกะสมีผักเนี้ยอังหยาตามสไตล์นะคะเจตอกแตกพี่น้องค่ะหลายคนก็สิถามว่าคือบ่กินตำบักฮงมือนี่ก็สิกินอยู่เดี๋ยวสิไปกินสวกอันก่อนนะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะอยากให้พี่น้องเลยมากินน้ำกันเบิ่งนะคะว่าจะเป็นจังได อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะพี่น้องค่ะอุ้ย ต้องกวดแบบนี้ไหมบูมมี่ อืมบูม โอ้ยอย่าเดี๋ยวประคอมปีอ่ะ อืมพี่น้องค่ะ มันง่ายมันเหนือแต่ อืม ขออนุญาตน้ำลายแตกด้วยพี่น้อง หอยยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ดูดเลย
อืม บ้าเหรอบูม อืม
เออใหญ่มาก
เต็มปากเต็มคำ
อันนี้
มันหวานแห้ง
อันนี้คืออะไร
แรบเบีย
แรดิช
อืม
แรบบิดอะไรแรบบิดกระต่าย
อะไร คำใหญ่มากภูมิอร่อยมาก
หวานเนาะ
อืม ดูเธอ เท่าหน้าฉันเลยอ่ะ มันใหญ่มาก ว้าว บูมมันอร่อยมากเลยอ่ะใหญ่ๆอ่ะบูมหามาอีกนะจะกินอะไรอีกหามาเลย
จัดไป
ไม่มันอร่อยมากบูม เนี่ยมันมีไข่ด้วยบูมมี่ เลิศ อันนี้ขอห่อได้ไหม กินแบบเมี่ยงบูม
ห่อเป็นเมี่ยงมา
อืมห่อเป็นเมี่ยง อุ้ยพี่น้องขาคือแสบค่ะ เริ่มขนมจีนกับมี แล้วก็เข้าปากค่ะอย่าอ้ำ อืม รส ลวกขนาดนี้คือ ลวกห้านาที อืม ห้านาที
ห้านาที
คือหอยมันใหญ่มากหอยแครง อืมเธอดู อืม รอด เต็มปากเต็มคำพี่น้องขา ใครอยากกินก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับพี่น้องขาจากเพจขายส่งอาหารทะเลทั่วไทยบายฟิล์มมี่พี่น้องขาสำหรับมือนี้นะครับพี่น้องขา กินแซ่บกับช่วงกับแตกเจตอกแตกกินแซ่บกินนัว นะคะกสิขออำลาพาจากไปก่อนค่ะและแล้วค่ะและแล้วค่ะ อืม